สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 28 ตุลาคม ปี 68 เซ็ตลบ 9 จุด ปิดที่ 1,314 จุด มูลค่าซื้อขาย 44,000 กว่าล้านบาท เป็นสถาบันและต่างชาติที่ขายสุทธิ เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดบวกดี โดยตลาดมองบวกว่าวันที่ 30 ตุลาคม ทรัมป์และสีจิ้นผิงจะพบกันและตกลงการค้ากันด้วยดี ทำให้เงินไหลออกจากทองคำแล้วย้ายไปยังสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น ส่วนวันนี้ดัชนีหุ้นจีนและฮ่องกงปิดลบ เนื่องจากกังวลว่าจีนจะเสียเปรียบสหรัฐในการส่งออกแร่หายาก รวมถึงราคาทองคำปรับตัวลงแรง ทำให้หุ้นเหมืองแร่ถูกขายออกมาจำนวนมากครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดลบ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา 5 วันติดต่อกัน โดยหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวถูกขายทำกำไร หลังจากที่หลายคนมองว่าจะไม่ผ่านแนวต้าน 1,350 จุด นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลงมา กดดันให้หุ้นกลุ่มพลังงานโดนขายปิดลบมากที่สุด 1.5% ด้วยครับ